คือมันไม่ใช่ว่ากินแค่แป้งนะครับแล้วจะกล้ามใหญ่ และก็ไม่ใช่กินแค่โปรตีน และจะกล้ามใหญ่ครับ มันต้องกินทั้ง2อย่าง แต่ทีนี้หลายคนอาจจะถามว่า เอ้าก็ใช่ไง มันก็ต้องกินโปรตีนไง ผมจะวงเล็บไว้นะครับว่าโปรตีนที่คนต้องการสร้างกล้ามที่ต้องกินครับผมจะอยู่ในปริมาณที่ค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันก็มีหลายคนครับที่บอกว่าต้องกินโปรตีนในปริมาณแบบเอ้ยกลางๆ เอาหน้าตัวเป็นกิโลกรัมเนี่ยคูณแค่ 1.5 ก็พอแล้วมันก็สร้างกล้ามเนื้อได้แล้วครับ อันนี้คือผมบอกเลยว่าใช่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไปดูในงานวิจัย แล้วก็ไปดูในเรื่องของวิทยาศาสตร์ของการสร้างกล้ามเนื้อครับผม การกินโปรตีนในปริมาณสูง ในที่นี้คือเป็นน้ำหนักตัวเป็นกิโลกรัมครับคูณ 2 เป็นอย่างน้อยนะครับผม หรือในบางตำรานะครับจะไปถึง 2.5 หรือ 3 เลยสำหรับนักเพาะกาย และสำหรับคนที่ใช้ยาด้วยนะครับผม อันเนี้ยนะครับจะเป็นปริมาณโปรตีนที่เหมาะสมสำหรับการสร้างเนื้อเยื่อใหม่ๆ แต่อย่างไรก็ตามครับ โปรตีนต้องการตัวของคาร์โบไฮเดรตนะครับผมร่วมด้วยนะครับสำหรับการสร้างกล้ามเนื้อครับผมในที่นี้คือเราต้องการตัวของคาร์โบไฮเดรตครับที่มากเพียงพอในเรื่องของการกระตุ้นให้เราเนี่ยสามารถที่จะฝึกได้หนักมากขึ้นมีพลังงานที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเรากินแป้งน้อยนะครับไม่ต้องสืบครับผมแรงเราก็จะน้อยตามไปด้วยครับและการกระตุ้นกล้ามเนื้อก็จะน้อยและการสร้างกล้ามเนื้อก็จะน้อยตามไปด้วยนั่นเองครับโดยบทสรุปก็คือถ้าเกิดว่าเรากินโปรตีนสูง แต่ว่าเราขาดแป้งครับแน่นอนว่าการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยไม่ดีครับผมเท่ากับการที่เรากินแป้งสูงครับ